อย่าอย่า
อู้ทำชิ่งอ่ะแต่โดนบัง
อย่าอย่า
積極的なディフェンス。
เป้เป้ทางนู้นเดินมาเอาก่อนหนึ่งลูกนะจ๊ะไปไหนแล้วเนมา
ネイマールに渡る。
เอ้ยแต่ว่าฝั่งบราซิลบุกหนักกว่านะ
เออเหรอแต่เลือดเจอเคย่เคยโดนแบบตุ้มเดียวหายอะฟินจับบอลอือหือจะจับบอลแต่บรรทัดไม่ทัน
ใช ตูม
ไม่ทัน
เฮ้ยเราดัก เฮ้ยไม่รับนะไม่รับนะ
มาแล้วดานิโล อ่ารู้เขารู้เขารู้ว่าเนมาอยู่ตรงไหนอือหือ
โอ้โหส่งไกลเกิน
อ่าเนมาอยู่ไหนเนมาอยู่ไหนบังเนมาตัวเดียวครับตัวอื่นห้ามยิงนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นไง
เอ้ย
เอ้ารับหน้าโอ้โห
ลำนา
ดีใจ
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองพ่อลูกอีกแล้วนะครับผม bomzaghi4 นะครับ
ผม
ไอรอนแมน
เป็นที่ชนะครับ
อ่าเสื้ออาจจะแปลกนิดนึงนะครับมีโทนสีเขียวอยู่นะครับมันก็เลยแบบว่า green screen มาเป็นเอ่อโฮโลแมนนะเป็นตัวแบบว่าอะไรนะ
ไอรอนแมน
โปร่งแสง
อยากขยับไหมไม่ไม่หายเลย
ไอรอนแมนนะ อ่านะเอานะคลิปนี้เราจะมาดวลเนมากันนะครับผมระหว่างอันนี้เป็น ไอ ดี เนมาไก่ของผมนะคือเป็น ไอ ดี ที่ผมทำซีรีส์อยู่นะครับผมเอา ไอ ดี นี้มาเล่นเนมาร่าง big time นะครับผมดวลกับเนมาของฟินมีร่างบราซิลใช่ปะอ่าโอเคเดี๋ยวเราดวลกันนะครับผมคือ
บราซิล
ไอ ดี ฟินก็เปิดได้จริงๆอ่ะ big time เนมาแต่ว่าไม่ได้หมดไปกี่ทองนะ
เก้าร้อย
เก้าร้อยอ่ะไม่เป็นไรฮะเรามาดวลกันครับว่าร่างไหนจะแน่กว่ากันไอเรื่องของการใช้งานมันก็มีจุดเด่นของแต่ละร่างแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอคลิปนี้เราเราจะทำกันสนุกสนุกนะครับสนุกพอสกอร์ทีหลังนะครับเงื่อนไขคือเราจะต้องใช้เนมาทำประตูเท่านั้น
เอาใช่เหรอ
อ้าวใช่ดิ
โอ้สาเจมเปิดโบสเต็มที่เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องเอาถ้าถ้าคนอื่นยิงประตูได้ถือว่าไม่นับประตูต้องเอาเนมายิงประตูได้เท่านั้นจำได้ป่ะมันมีอีเวนท์ที่เมื่อก่อนประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วมีอีเวนท์ที่ต้องเอาเนมายิงเท่านั้นอะตอนที่มีเนมาแจกฟรีอะใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปลี่ยนแผนกัน อืม ทำได้
แต่แต่เนมาร่างไหนก็ได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นลองดูกันว่าเนมาร่างบราซิลของฟินนะครับหรือว่าเนมาร่าง big time บาร์เซโลนาของผมนะฮะใครจะได้ประตูมากกว่ากันนะครับผมใครจะชนะนะ
หาหา หาแผนไม่เจอ
โอเคมาดวลกันเลยครับ
หาแผนเปลี่ยนแผนกันได้ไหม
เอาเปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยนให้เวลาสิบวินาที
เอา
หมดไปแล้วแปดวินาที เดี๋ยวตั้งห้องรอ
อืมแผนนี้ก็ได้
เข้ามา อ่ะเอาแผ่น <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรออ่าเพื่อให้ความทัดเทียมกันนะครับ
อืม ทับเทียมคืออะไร
เท่าเทียมเท่าเทียมทัดเทียมเราจะตั้งความฟิตเนี่ยฟิตหัวเขียวทุกตัวนะครับ Excellent หมดทุกตัวนะครับผมแล้วก็แข่งสักแปดนาทีนะเออแล้วก็ Extra Time ด้วยนะแล้วก็จุดโทษด้วยแล้วกันในกรณีที่เสมอนะแต่คงไม่เสมอแล้วมั้งมาเข้าห้องมาไหนให้เวลาปรับ
เดี๋ยวกองหน้าออกกองหน้าออกกัน
ปรับแผนหมดเวลาแล้วเอาเนมาเป็นกองหน้าเลยเหรอเนี่ยพ่อนี่ใช้ธรรมชาติเลยปีกปีกซ้ายธรรมชาติเลยครับไม่ต้องเอาเป็นเนมากองหน้าครับเอาปีกซ้ายธรรมชาติเลย
ปีกองหน้าไหมอ่ะ
แล้วแต่เรียกอะเหมือนเสื้อเชิ้ตกับเสื้อแขนสั้นอะ
นี่ไงคือไอรอนแมนไหนเลขห้อง
อ่าขออภัยเล่นดีๆนะเอาเต็มที่นะไป
เดี๋ยวเจอกัน
เล่นดีๆนะเอาให้เต็มที่นะแข่งนัดเดียวจบรู้เรื่องนะฮะไม่มีแก้ตัวรู้ป่ะไม่มีอะไรเดิมพันไม่มีอะไรทั้งนั้นเล่นด้วยใจแล้วก็
อืม ความโหด
เน้นปั้นเนมาเป็นหลักนะครับผมสนุกพอสกอร์ทีหลังฟิตทุกตัวอยู่แล้วไปเลยจ้ะเคยเล่นไหมแผนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแผนฟิตก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวครับให้ดูฮะ
ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นแผนนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะฮะเดี๋ยวจะส่องดูแผนฟินก่อนนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้ส่อง
この時間はバルセロナ対ブラジル、こちらの一戦をお
ฟองฟอง
ส่องเมื่อกี้ยังไม่ได้ส่อง
届けいたします。
เมื่อกี้ยังไม่ได้ส่องเมื่อกี้ไม่ได้ส่อง
素晴らしい熱気に包まれたスタジアム。
ขอส่องแผนฟินนิดนึง
このサポーターの後押しを受け、
จะเอาเนมาเป็น
両チームこのゲームに挑みます。
ตัวแบกเลยใช่ไหมจะเอาเนมาเป็นตัว
コンディションを確認しましょう。
ทำประตูให้ได้เลยเคยเล่นแผนนี้ไหม
えー、今夜の天気は晴れ。
ไม่เคย
บอกก่อนหลัง
เดี๋ยวเปิด
素晴らしい
สาม
เดี๋ยวเปิดโมง
気温の中行われるゲームです。
ระวังรั่วนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダーの北澤豪さんです。
มา ตัวอื่นทำประตูได้ไม่นับไม่นับประตูนะ ต้องเป็นเนมาเท่านั้นนะฮะ
どうぞよろしくお願いいたします。
เดี๋ยวพ่อลองตัวเกมก่อนดังไว้ป่าวะ
よろしくお願いします。
เดี๋ยวปรับก่อนไม่ถนัด
อะไรไม่ถนัด
ไม่ถนัด
อ่ะทำอะไรให้เรียบร้อยอ่ะ
พ่อเคลียร์ก่อนดิ เคลียร์ไม่ได้
โอ้โหเยอะเรื่องเยอะ
ไม่ได้
バルセロナの
จริง
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
キックオフでスタート。
ๆอ่ะเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
バルセロナ対ブラジル、
เอาเลยป่ะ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 
サイドの紹介です。
เฮ้ย
ปาลูกนี้
皆さんから見て右に攻めるのがバルセロナ、反対側右のエンドからがブラジル。
กระแทกนี่ ไปไหนเราจะหลุดง่ายๆไม่ได้ยังไงล่ะครับ
ファビーニョ、このボールをカットします。
อย่าอย่า
อู้ทำชิ่งอ่ะจะโดนบัง
อย่าอย่า
積極的なディフェンス。
เป้เป้ทางนู้นเดินมาเอาก่อนหนึ่งลูกนะจ๊ะเอาก่อนหนึ่งลูกนะจ๊ะ
あのパスが
โอ้
มาแล้วเนมา
ブラジルから先制です。
ร่างสองพันสิบเจ็ด นะครับผม นำร่างอันนี้ปีอะไรนะ
สิบสี่สิบสี่
สองพันสิบสี่ นะฮะ อันนี้
美しいカウンターからのフィニッシュでした。
อันนี้เอ่ออันนี้เกิดก่อนอันนี้อันนี้
そうですね。
อันนี้อายุเยอะน้อยกว่าใช่ป่ะสองพันสิบสี่
やっぱり後ろがしっかりしているので、奪い手の
เกิดก่อน
มันก็ต้องพิ้วกว่าเลย
攻撃が
เออมันต้องผิวกว่าสิใช่ป่ะอันนี้สองพันสิบเจ็ด
守備あってのカウンターというのが選手に浸透します。
มันดีดิ
เกิดขึ้นทีหลังสามปีนะครับดูครับ โอ้โห หนึ่งจูนครับ หนึ่งลูกนะอันนี้นับนะถือว่าเนมายิงนะครับ อ่าปรับเลยปรับเลยหรือว่าเมื่อกี้ที่ที่โดนยิงก็คือยังไม่ได้ปรับอะไรใช่ป่ะ
อืม
อ๋อ
ไม่ได้ปรับมุมกล้องมันมองกว้าง
อะไรเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้คืออะไรมุมกล้องเหรออ๋อนึกว่าดักล้ำหน้า
โอ้โหส่งไกลเกิน
ですよね。大きなゴールでした。
อ่าเนมาอยู่ไหนเนมาอยู่ไหม
うん、逆に捉えた方はこの後どう出てくるのか。
บังเนมาตัวเดียวครับ ตัวอื่นห้ามยิงนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นไง
オフサイドです。
เอ้าล้ำหน้า
เอ้ย ล้ำหน้า
โอ้โห ดีใจ
อะไรเมื่อกี้บอกอะไรนะเป็นไงเหรอ
เอาสาดีใจ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขออนุญาตก่อนไม่ไม่แน่ใจว่าพ่อเอ่อตั้งเปลี่ยนตัวอัตโนมัติหรือเปล่าเพราะว่าไปเล่นกับบอทก็ตั้งเปลี่ยนตัวอัตโนมัติยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยนเนมาออกเสียเปรียบไม่ได้เอาออกก่อนเอาออกก่อนอ่าแต่ก็
ถ้าไม่ล้ำโดนแล้วนะ
เอ้ยมันมีคำว่าท่าขึ้นมามันก็ไม่ใช่ความจริงไง
ここは
เฮ้ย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 
フリーネイマール、
ยิงเหรอช้าไปแล้วจ้า
マルキーニョス、
ดักได้ไหม
裏を狙っていきます。
ระวัง ลูกที่สองระวังมาเปิดแล้วโอ้โหคิดอะไรไม่ออกบอก
ดูออกมา
さあペドリ、
ไม่ถูกเปิดให้เนมามงเหรอ
เอาล้ำเฉย
オフサイドです。
ขอ ระวังระวังเป้เป้เป้ยกไปไหนเป้
カウンターですよ。
กุลิตกุลิต
ムバッペからフリット。
โอ้โหกุลิตจ่ายจ่ายช้า
เป้าหมายอยู่ตรงโน้นโอ้ยกำลังจะเปิดเอาคืนมานี่
ここはいいプレスで奪います。ネイマールに渡る。
เราไม่ให้โอ้โหมีโยกผิวผิวกระแทกเข้าไปโอ้ยไม่ไม่นับ
ここでマッチアップ。裏へ通るか。
ไม่ยิงไม่ยิง
ไม่นับไม่นับพัน
ไม่ยิงไม่ยิง
ไม่ยิงไม่ยิงห้ามยิง
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
これは合いません。
เอ้ยตัวอื่นยิงลบหนึ่งดีไหม
ไม่เอา
ถ้ายิงผิดอ่ะเอาไหมลบหนึ่งดีไหม
さあ
ได้ได้
เอานะถ้าตัวอื่นยิงก็ลบหนึ่งนะ เออถ้าตัวอื่นเผลอไปยิงเข้านี่ลบหนึ่งเลยนะ
モンティエル、このボールに触ります。
แค่เผลอแค่เผลอ
เออ ไปไหนแล้วนี่มา
ネイマールに渡る。
เอ้ยแต่ว่าฝั่งวาซิลบุกหนักกว่านะ
小林。
เออเหรอแต่เจอเคย
ใช
つな
่
เคยโดนแบบตุ้มเดียวหายอ่ะพินเคยโดนป่ะตุ้มเดียวหายอ่ะ
がりません。小林から左サイド。
จับบอลอือหือแต่จับบอลแต่บรรทัดไม่ทัน
ตูม
このボール
ไม่ทัน
เฮ้ยเราดัก
奪いに行きます。スペースを
เฮ้ยไม่รับนะไม่รับนะ
มาแล้วดานิโล อ่ารู้เขารู้เขารู้ว่าเนย์มาร์อยู่ตรงไหน
โอ้โหไม่ถึงเบคแฮม
これはなかなかこじ
ไปแล้วครับ
ไปไหนไปไหน
開けられない。
กระแทกเลยนี่ไง
เอ้ยจำได้
さあカウンター。
กระแทกเลย กระแทกเลยกระแทกเลย
double touch double touch ไม่ใช่ double touch
เบคแคมเหรอเอาเบคแคมบอกว่าส่งให้เนย์มาร์
マルキーニョス。
เอ้า หาบอลไม่เจอ
ネイマールへ。
โยกเนย์มาร์มันลงต่ำ
โอ้
リュディガー、ここは読んでいました。
เสร็จเรา เสร็จเรา เสร็จเรา
さあここでカウンター。
เป้
素早いパスで攻め
รีบ
เสร็จอะไรล่ะ
上がっていきます。
หืม
ベッカム。
ย้อนก่อน
バラン。
ขอบคุณ
ว้าย เกือบเกือบโดนเนื้อแก้เกมทัน
ช้าช้าไปหน่อย แชร์ไปหน่อยช้าไปหน่อย ขอบคุณ
ขอบคุณ
ออกตรงนู้น
พูดทำไมเดี๋ยวขำอีก เจ็ด
นี่ไง
自分で行く。
พี่หยอด
นี่ไงแล้วก็ปาลอกนี้
いやー、キーパー素晴らしいですね。
เกือบโดนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอลูกที่สองกำลังจะมามันแค่การขู่
相手の速いカウンター、これをなんとかしのぎました。
รอบหน้าแล้วก็ได้ประตูแน่นอนฮะ เบคแคมจะเปิดมงเหรอเบคแคมเหรอเบคแคมโอ้รีบไปไหนแล้ว
คุณรีบทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้
รีบไปไหน
รีบครับโดนเบียดแล้วต้องรีบยาวอ
ขอนะครับขอนะครับลูกนี้ผมขอนะครับผมขอนะฮะผมไม่ยิงธรรมดาผมต้อง turn ก่อนครับแล้วก็ปั่นลูกนี้ ธรรมดาเรายิงไม่ยิงอ่ะ
แต่เมื่อกี้เธอนะโดนนะ
อันนี้ต้องให้บวกอีกประตูป่ะถือว่ายิงสวยเป็นสองลูกป่ะ
ไม่บวก โอ้ไม่นับดิ
โอ้ไม่นับได้ไงนี่มายิง
ไม่ใช่ไปถึง
โอ้เห็นเป็นเบคแคมยิงเหรอ
ไม่ใช่ไปถึงบอกแค่หนึ่ง
ดู ลูกนี้
โอ้โหเบอร์เจ็ดไปบังทำไม
สองลูกนะจ๊ะอ่ายังมีอีกสี่สิบห้านาทีบอกแล้วเมื่อกี้ว่าจังหวะเมื่อกี้เอาปลอมนี่เอาจริงแล้ว
เมื่อกี้เราด่าชื่ออาบินี่นะ
ฮะ
เมื่อกี้
ไม่นับประตูลอดขา
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เขี่ยไปเมื่อกี้เราด่าชื่ออาบินี่
อ๋อไม่ไม่นับประตูไม่นับประตู
そうですね、このゴールは大きいですよね。
บราซิลยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยเนี่ยแต่ครองบอลมากกว่าเห็นไหม ฮะ
เพราะว่า
บุกไปแล้วก็
ใช้โอกาสเปลือง
เดี๋ยวจะให้เนมาเนมาได้มีโอกาสยิงบ้างเนมาบราซิลอะ
バルセロナ対ブラジル。
โอ้
バルセセロナがに対ゼロとリードして
ใช่ปะ
แผนไม่อันหนักนั่นแหละ
後半を迎えます。
เอ้ยมาอย่าอย่ามาอ้าง
หนังสาวไอ้เนี่ยมันรั่วเกินแม็กก็ไม่มี
ตัวเองเลือกมาเอง ตัวเองเลือกมาเอง
さあ後半スタート。
อยากที่เดียวๆไหม
ตัวเองเลือกมาเองกระแทกเข้าไป
ここもしっかり
มาอีกแล้วครับ
พิกเกอร์เหรอ
ディフェンスしました。
ไปครับไปครับผม
裏へのスルーパス。
เอาไม่นับนะ
ไปครับไปครับไม่ยิงหรอกไม่ยิงหรอกนี่นี่
奪ってかわした。
ไม่นับลดหนึ่งได้มาให้ยิงกันเมื่อกี้
รู้แล้วรู้แล้วตั้งใจจะลดให้แหละความจริงอ่ะ
少しの切り替え。
ชีวิตบอกอย่ามันจะชัด อย่ามันจะชัด
ここはつながりません。
อ่าอาจจะให้ล้ำหน้าทำไมก็
เอาล้ำ
これはオフサイドです。
ได้บอลมาแล้วอ่ะ โอ้
อะไรของเกมอะ
เดี๋ยวจะให้เนย์มาร์บราซิลได้บุกบ้างนะเดี๋ยวจะปล่อยให้บุกบ้างอ่ะเอาปะเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า เราเอา เลือดซามูไรลงมาแทนฟาบินโญ่เนี่ยนี่
แย่แล้ว ไม่มีแบ็คซ้าย
เอาปีกขวาธรรมชาตินะ
ไม่มีแบ็คซ้ายอ่ะ
ฮะ
ไม่มีไม่มีแบ็ค
ทำไมแบ็กซ้ายไม่เกี่ยวที่เนย์มาร์ยิงประตูอ่ะ
แต่มันรั่วน่ะ
จะเอาเนย์มาร์เอาเนย์มาร์เป็นประตูไหม ถ้าเซฟได้นับหนึ่งประตู
อาถรรพ์น่ะ
さあ、共に選手交代があるようです。
เอาเนย์มาร์เป็นประตูถ้าเซฟได้ถ้าเซฟได้หนึ่งครั้งถือ
ไม่เอา เคยลองเล่นแล้วโคตรอาถรรพ์เลยแพ้ตลอดเลยเอาเนี่ยมาเป็นโกอะ
ムバッペが受ける。
มีไปไหนแล้วเนย์มาร์
คิเลียน
フリット。
เฮ้ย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 
โอ้โหแรงไป
แน่ไม่
さあ、このセカンドボール。
เอาดิให้โอกาสให้โอกาสลูดิเกอร์
通された。
ปั่น
シュート。止めた。
ปั่นต้องปั่นมามุมนี้เสาไกลนี้
これはよく止めました。これディフェンスがキーパーが立ちはだかります。
ไหนนี่มาอยู่ไหน
ベッカム、正確なキックを持っています。
อยู่ไกลอยู่เสาไกลอยู่เสาสองอยู่เสาสอง
いいボール入れてきますからね。
บิ๊กแฮมเล็งแล้วครับ เอาไง เอาไงเปิดเข้ามาเอ้ยลบหนึ่งลบหนึ่ง
ติดลบ
ลบหนึ่งอันนี้ตั้งใจเหรอ
ไม่ตั้งใจจะได้แล้วด้วยมาเอาไม่ใช่หัวหัวโล้นดีกว่าจะแบบได้
โอ้โห อ้าวลบหนึ่งถือว่าเอาสกอร์มาให้พ่อสามศูนย์
ไม่ ไม่เอา
สามศูนย์หรือว่าสองกับลบหนึ่ง
コーナーから頭でしっかり
สองติดลบหนึ่ง
อ่าสองกับติดลบหนึ่งนะ
決めました。
ก็ยิงสามลูกเลยนะ ถึงจะเบื่อได้นะ
โอ้ตะลึงบอง
โอ้ ตอนแรกตอนแรกนึกว่าจะโหมกไปเข้าก็เลยโหมกไปก่อน
อืมแต่มันมันยากจริงนะถ้าจะเล็งจากลูกเตะมุมแล้วให้ตัวที่เราต้องการนะ
แต่โหมกเข้าเฉยอะไร
สองกับลบหนึ่งฮะสกอร์
さあ、あといってんです。ブラジル。
เฮ้ย
さあカウンタースピードを上げたいところ。
เนย์มาร์อยู่ไหน เฮ้ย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 
ไม่ติดลบแล้ว
อันนี้อันนี้ฟุกใช่ไหมหรือตั้งใจ
ตั้งใจเลย
เฮ้ยเอาได้ว่ะเอาเรื่องเว้ย โอ้ถือว่าติดหายติดลบนะ
เนี่ย เออ
จากลบหนึ่ง
เดี๋ยวยิงสองเหมือนเดิมเพื่ออะไรเนี่ย
สกอร์ในเกมไม่เกี่ยวนะ
ต้องยิงสองเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นสกอร์จริงๆให้นะครับเดี๋ยวขึ้นสกอร์ว่าตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะสองศูนย์ถูกไหม
โหยิงสองลูกอะ
เออเดี๋ยวเราขึ้นสกอร์ข้างบนให้นะเป็นสองศูนย์นะสกอร์ที่ขึ้นในเกมไม่เกี่ยวนะ
ตอนแรกจะจะเปิดจะเปิดเรื่อยๆแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
เปิดเรื่อยๆก็โดนเอ็มบัปเป้ยิงอีกเดี๋ยวจะลบสองนะฮะมงดีมงดีมงดีเนมาไม่ได้มีนีแค่มงเอ้ยไม่ได้มีนีแค่ปั่น นะครับมงก็ได้เหมือนกันนี่ขึ้นคนเดียวเลยโอ้โห ตัวข้างหลังคือไม่ขึ้นตาม
มอนเทียว
เหลืออีกสองปูเหลือสองลูกจะได้ต่อเวลาพิเศษ นะจะได้ต่อเวลาพิเศษ
แต่นี้ได้ต่อนะ
さあブラジル、とうとう同点に持ち込みました。
แต่นี้ได้ต่อนะ
いや、チームに勢いを感じますよね。
เออว่ะแต่ในเกมมันไม่รู้เรื่องเหรอ
ゴールで流れに乗ったんじゃないでしょうか。
มันก็ดูสกอร์จริงเฮ้ยเป๊ะ
ゴールのこのパス。
นำหน้า
หมูว่าไม่รับนานไหลเลยมา
これはどうやらオフサイドのようです。伊藤。
ชิวๆเลย
อีโต้โดนอีโต้ฟันนะพิน
さあムバペ。
มาแล้วจ้า
น่ากลัวจัง
double touch โอ้โหจับไปต่อ
このセカンドボールは
โอ้ยวารานวารานอ่ะ
ไปต่อ
ネイマールへ。
เทิร์นใส่ลูกนี้แล้วก็ปาโลกนี้ เกือบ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 
いやー、いい反応でしたね、
โหเกือบโดนสาม
แห
キーパー。
ศูนย์แล้ว
ม
キーパーよく止めましたよね。
มีละเข้าเนมานะฟินมีละเข้าเนมานะเฮ้ยเอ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 ้ยเป้เป้ใจเย็นเป้
スペースを狙う。
โอ้จ้าไม่สไลด์
เอ้ยเจอลูดิเกอร์ปะลูดิเกอร์โลกหยอกเป้
<laughs> เพื่ออะไรเนี่ย
右側から右へ。
โคตรหยาบเลย
เป้าหมายอยู่ที่เนมาฝั่งนี้
ここはつながりません。
ไม่ถึงว่ะ เบคแฮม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 แทงติดขา ไป โอ้โอ้โหปีกนี้
さあカウンターのチャンスになります。
double touch แล้วไปต่อจ้า
ネイマールへ。
แล้วก็ double touch อีกหนึ่งต่อจ้าแล้วก็ stunning ตู้
สามศูนย์
สามศูนย์แฮตทริกแล้วจ้า
ネイマール、これがなんとさんてんめ。
มันได้ไงเนี่ย
อ้าวมันผิวไง miracle เนี่ยมามันไอเป็นไอดีที่ปลุกปั้นมากับมือแม่หิวน้ำทันทีโดนยิงได้หิวน้ำทันที
もはや誰も止め
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
これは見事なシュートが決まりました。
อ่าอันนี้มาช็อตหนึ่งแล้ว double touch โยกอีกหนึ่งช็อตครับแล้วก็ไม่
田澤さん、どうご覧になりますか。
いや、迷いのないカウンターでしたよね。
ปั่นเลย stunning ไปเลยจ้า
奪ってからの展開も早かったですし、ちょっと相手は
เล่นตัว
เหนือเหนือ
ついてこですよね。
สามศูนย์นะไม่ใช่สามสองนะ มาครับ
ネイマール、当然
โอ้โยกโยกเหรอโยกเหรอ
ハットトリックということになります。
โยกไปไหม เดี๋ยวจะบอกไม่พาไป
さあバルセロナ、ここでリードを奪いました。
ไปครับอีโต้จ่ายอีโต้จ่ายแม่นๆกระชากกระชาก
さあ一気にカウンター。いやー、これは見事に相手
อะไรไหนแล้ว
เฮ้ย
ขอ double touch อีกแล้วก็ปานโลกนี้
押ししましたね。
หรือว่าเขาไปทำอย่างนั้นมันแพ้แน่นอนอ่ะตามไม่ทันแล้ว เหลือเวลาแค่นี้มันตามไม่ทันแน่นอนก็เลยก็เลยเล่นตัว
ใจต้องสู้ใจต้องสู้ใจต้องสู้เข้าไว้
อืม มันโดนขนาดนี้แล้วครึ่งหลังบุกยับเลย
ร่างนี้ดีกว่าเยอะร่างนี้ดีกว่าเยอะเปิดเพิ่มเปล่าอ้าวจะกดข้ามทำไมจะ
狙いすました見事なシュートでした。
ไม่มีท้องอ่ะ
ดูลูกปั่นสวยๆ
ですね。
จะเปิดเพิ่มหรือเปล่าเราอยากได้ร่างนี้อีกนะ
まあ練習といった感じじゃないですかね。
อยากได้แต่ว่า
この場面でこういう精度の高いシュートが打てるのは
เดี๋ยวมันจะมีบางจะมีบางคนบอกว่าอยู่ที่ขึ้นรถคนเล่นนะครับพี่ไม่ครับเราเล่นกันสนุกสนุกขำๆนะฮะ
自信もあるんでしょうね。
ความเก่งไม่เก่งของนักเตะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เนย์มาร์เหรอวะ
เราเล่นกันสนุกสนุกครับทุกคนครับ
ネイマール、これで今日よんほんめです。
เนมาอยู่นี่อันนั่นแน่นั่นแน่เมสซี่
さあバルセロナ、
เสียบเลย
เอาอะไรเนี่ย
เมสซี่
เล่นตัวดีกว่า
いってんの大でしょうか。
ไปไหน เสียบเลยไม่โดนอีกไปไหนไปไหนอือ
いやー、止まらないですよね、この勢い。さっきのゴールをきっかけにチームとしての連携が出てきた感じですよね。
ไม่ได้บอลเล่นสิบเอ็ดคนฟินเอ้ยเล่นคนเดียว
เอ้าโดนคลิปบิดหลอกอะครับเอ้าเปลี่ยนทำเปลี่ยนตัวอัตโนมัติอะ
จะไปอีกเหรอเนี้ย
裏のスペースを狙う。
ไปอีกหรือเปล่า ไปอีกหรือเปล่า
このパスが抜ける。
ไปอีกแล้วโอ้ ไปต่อ
ありません。
ใจเราสู้
奪ってからネイマール。
จะกระชาก
これは合いません。
จ่ายแบบนี้ก็เสร็จสิ นี่โอ้โห
ダニーロからネイマール、抜けてくる。
นี่โอ้โห หลังหักเป็นแถวเลยอะแม่เอาเอาอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
いやー、今のは惜しい
ไม่เยอะเลย
หลังหักเป็นแถวเลยอะ
シーン。シュートは枠を外れていきました。
ดูใหม่หน่อย ไม่เยอะเลยเนี่ย
奪ってから鋭い攻撃でしたね。ゴールを目指すっていうね、
แหมดูดิ ระเนระนาดหมดอะโอ้โหถ้าถ้าไม่ติดหัวตรงนั้นนะปั่นวิถีอาจจะเข้าได้นะ
そういった意思を感じられますよね。
แหม
ติดหัวคุณหลิด
เวลายังมีต้องสู้ต่อไป เหลือห้านาทีสุดท้ายครับปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นได้ที่
สี่ลูกแล้ว
ปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นได้
ถ้าสองลูกมีหวังแน่นอน
มา
スルーパスを出す。
อือหือจะแต่บนทับจับบอลไม่ได้
キミッヒ、流れを止めます。
มาแล้วครับเบคแฮมเบคแฮม
伊藤からのパスは通りませんでした。
เบคแฮมเบคแฮม เบคแฮมใส่ double touch ไปยัง
เฮ้ย
ไม่ฟาว
戻します。
เบคแฮมใส่ double touch ไปยัง
いや、しっかり詰めてますよ。
ฮะ
เบคแฮมใส่ double touch ไปยัง
スルーパス、絶好の位置で受ける。
อย่ายิงนะเป้อย่ายิงนะเป้ เนย์มาร์บอกไม่เอาแล้วนี่เอามาฝั่งนู้นไม่เติมขึ้นมาเลย
メッシ。
เบคแฮมใส่ double touch ยังไอดีเนี้ย
ใส่ไปแล้ว
Six added minutes has been indicated.
ไม่ไหวแล้ว ทนไม่ได้ละ
ไปแล้วจ้า
浮かせてきます。
ทนไม่ได้ละ
ขออีกลูกได้เปล่า
ネイマール。
ไม่ได้จะบอกว่ะ
いい展開ですね。
นี่เชิงโชว์เลย
ฮ่าเอ้าไม่คิดอะไรอ่ะ
อย่าเล่นเล่นยอมนี่คือเล่นยอมใช่ไหมเนี่ยเล่นยอมใช่ไหมเนี่ย
เย้ไม่ได้ไม่แย่
เล่นยอมใช่ไหม
キミッヒ。
เล่นยอมใช่ไหมกระแทกใส่ซะเลย
โล่ง
キミッヒ、
บัง
อ่า
いい
บอล
อ่าอ่าอ่าเนย์มาร์รออยู่เนย์มาร์รออยู่
守備で奪う。自分で行く。
อ๋อมี double touch ด้วยไปแค่มา อือหือเตะเลยเสียบ
この残り時間で意地を見せ
ลูดิเกอร์
จากเปล่าที่พ่อบอกไว้แต่
られるか。
ไม่เลย
ว่าทัด โอ้โหจะ
อะไรไม่ผ่านง่ายๆหรอกครับ
เดี๋ยวมาทัดแล้วเปิด
หมดเวลาแล้วโอ้ย
ダニーロ。ここで笛です。
สกอร์จริงๆไม่ใช่ สี่สอง สี่ศูนย์ นะฮะ
よん対に。
และเนย์มาร์ยิงคนเดียวอ่ะก็ต้องยิง
バルセロナ、
มันสี่ศูนย์ได้ไงอ่ะ
คนเดียวใช่ไหม
勝ちました。
เอาสี่ศูนย์นี่สองอีกลูกหนึ่งไม่นับลบหนึ่งไปนะฮะ
ネイマール、やはり今日の主役はこの人でしょう。
อื ม
ゴールを量産し、最高のパフォーマンスを見せてくれました。
อ่า ร่างไหนเก่งกว่ากันสรุป
บาซ่า
อ่าถ้าถ้าเราไม่เอาแบบว่าคนเล่นน่ะ
北澤さん、本日のゲームいかがでしたか。
เราไม่เอาคนเล่นน่ะถ้าพูดว่าคนเล่นแบบพอๆกันน่ะ
バルセロナとしてはしっかりと点差をつけて勝利をものにできたわけ
ถ้าเราแบบว่า
บราซิลเก่งกว่าเลี้ยงบอลจบสกอร์ที่เหลือบา
ですから、監督も納得のいく試合内容だったと思いますよ。
หืม
ซ่าชนะกินขาด
今日の結果をうまく次につなげていきたいですよね。
บาซ่าเร็วกว่าจี๊ดกว่าใช่ป่ะ
มีฟรีคิกดีกว่า
はい、ありがとうございます。
คล่องกว่า แล้วก็มี special เอ้ยมีมีอยู่แล้วนี่หว่า
หมักซีที
แล้วก็มี
さあ、そろそろ本戦時間も
เอ่อเท้าซ้ายได้ดีกว่าด้วยจริงๆ
แล้วก็หมัก
少なくなってきました。
เปิดเปิดบอลดีกว่าด้วยแล้วมี skill turn ด้วยไม่ต้อง
本日の試合 解説には北澤豪さんをお招きしてお送りいたしました。
ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดเพิ่มใช่ไหม
แต่ใช่ว่า
เออ
北澤さん、
ใช้ทอง
แต่
ありがとうございました。
เยอะกว่านะ
ありがとうございました。
แค่แต่แค่
バルセロナがにてん差で勝ちました。
ร่างบราซิลมันเท่กว่า <laughs> ทรงผมเท่กว่าแล้วมีท่าดีใจ
อันนี้ก็เป็นที่ไฮแต่ว่าสามสี่เต็มสาม
มีท่าดีใจพิเศษด้วยนะครับ
ไอ้ สี่สี่สี่สามป่ะ
สี่สาม สี่สาม สนุกสนุกนะครับทุกคนเราเล่นกันสนุกสนุกไม่ได้จริงจังอะไรนะฮะก็ขำๆนะครับสนุกพอสกอร์ทีหลังนะครับผมแล้วอยากเห็นเล่นกันแบบนี้แบบไหนอีกนะครับผมก็คอมเมนต์เรียกร้องขอกันเข้ามาได้นะครับอยากให้เราเล่นกันแบบไหนสู้กันแบบไหนนะเอาประตูมาเป็นกองหน้าหรือยังไงเงี้ยคอมเมนต์บอกได้นะครับผม อึ้งเลยเหรอ <laughs> อยากได้นี่มาล่างบาซ่าแล้วตี้เปิดยังไม่ได้เปิดเป็นพันกระทอง
สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับก็กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ บาซ่าดีกว่าครับ มั้งนะ